สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่หกถ้วยมันอยู่ใบแรก ไพ่หกถ้วยนี่ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะ ไพ่ความรักนะ ไพ่การกลับมาคืนดี การกลับมาแก้ไขสิ่งเดิมๆนะคะ การได้เจอคนในครอบครัว การรวมกลุ่มรวมญาตินะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องของข่าวดีต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามานะคะ เคลื่อนไหวอีกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ หรือคนเดิมๆ หรือคนที่เราเคยคุ้นเคย คนที่เรารู้จักนะ หรือคนในครอบครัวอาจจะกลับเข้ามานะคะ สร้างโอกาสหรือทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆเลยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่แบบสร้างโอกาสนะ ทำให้คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ได้ใช้ในเรื่องของทักษะต่างๆ แล้วก็เคลื่อนไหวทำให้เกิดความสำเร็จด้วยนะ มันไม่ใช่แต่เรื่องของโอกาสด้านการงานอย่างเดียว เรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะ รวมถึงนะคะ ยังมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาจุกจิกกวนใจต่างๆ แล้วมันทำให้เกิดระบบระเบียบมากขึ้นนะ หรือปัญหาสุขภาพที่อาจจะมีเข้ามากวนใจบ้าง อ่า เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของ อ่า คุณหมอเก่งๆนะ เข้ามานะคะ ดูแลนะ ทำให้สุขภาพร่างกายก็น่าที่จะดีมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีอิทธิพลของไพ่แบบสี่ถ้วยบ้างนะ ก็คือเป็นคนจู้จี้จุกจิกอ่ะ เป็นคนละเอียดนะ ไพ่เดอะมูนก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก หรือค่อนข้างกังวลใจ หรือเป็นคนขี้บ่นน่ะนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ มันก็ยังเป็นเดือนที่เหมือนกับว่านะ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วนำไปปรับใช้ แล้วมันก็เกิดในเรื่องของมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ มองว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการ อาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะ หรือว่าถ้าทำงานกับผู้ใหญ่ในตำแหน่งเนี้ย อาจจะต้องทำให้มันถูกกฎเกณฑ์ ถูกกฎ ถูกระเบียบนะคะ แล้วก็ต้องแสดงความเป็นผู้นำให้มากหน่อยนะคะ อย่าเข้าไปแบบพูดคุยงานกับผู้ใหญ่แล้วแบบมีความลังเลสงสัยขาดข้อมูล อันนี้ไม่ชอบนะ ต้องแบบหาข้อมูลเตรียมความพร้อม แบบสร้างความเป็นผู้นำเลยนะคะ กล้าแสดงออกทุกอย่างนะ จะประสบความสำเร็จนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ส่งเสริมดวงด้านการเงิน ฉะนั้นถือว่าจะเข้ามาสร้างโอกาสนะคะ ที่ดีกับเรื่องของธุรกิจ และตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ตำแหน่งนี้มีเจ้าที่นะ ถือว่าเจ้าที่จะคอยดูแล หรือว่าขจัดในเรื่องของปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ รวมถึงนะคะ อาจจะมีดวงหรือมีโชคนะ ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องทำบ้านให้เกิดความสว่างนะคะ แล้วก็ต้องเก็บกวาดทำให้เกิดความเป็นระเบียบด้วยนะคะ ก็จะดึงดูดในเรื่องของโชคมากยิ่งขึ้น และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะ ถือว่าญาติพี่น้องจะเข้ามาแก้ไขปัญหาจุกจิกกวนใจให้ แล้วก็ยังเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วย และตำแหน่งของบริวาร จะได้บริวารที่เก่งมากๆนะเข้ามาช่วยเหลืองานนะบริวารเข้ามาทำให้ธุรกิจเติบโตได้เร็วเลยนะบริวารลูกน้องอ่ะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็เป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะอาจจะนำข่าวดีด้านการเงินนะหรือการลงทุนมาให้นะคะแล้วก็ในเรื่องของอ่าการติดต่อค้าขายกับกลุ่มลูกค้าต่างๆในตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอาจจะต้องไปปรับกันนิดนึงอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะแต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างแต่เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรนะที่จะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาบ้างเราก็ต้องไปปรับไปพูดคุยกันให้มากหรือว่าเพื่อนอาจจะแบบ มาทำงานไม่ได้นะอยากทำงานที่บ้านนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหานะคะกับครอบครัวค่อนข้างมากซึ่งคนที่เกิดราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยตรงส่วนนี้บ้างนะคะหรือว่าเพื่อนอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะแต่ถือว่ายังไงตำแหน่งเนี้ยมันก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจอยู่ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องงานอาจจะมีความคิดที่จะขยายธุรกิจหรือขยายการลงทุนไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็บอกว่าส่งผลดีมากๆนะคะ เป็นเดือนที่เกิดโอกาสแล้วก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแสดงทักษะต่างๆนะคะแล้วทำให้ประสบความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะเรื่องของการสื่อสารต่างๆเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะและอิทธิพลของไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะก็อาจจะมีไพ่งานอยู่หนึ่งใบนะคะแต่ถือว่านะสิ่งที่เข้ามาเคลื่อนไหวน่าจะทำให้เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะรวมถึงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการที่เราต้องไปจัดการเรื่องเก่าๆนะทำให้เกิดความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องการความชัดเจนนิดนึงนะแต่เรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปสู่ความราบรื่นแล้วก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์แน่นอนส่วนเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยขึ้นไพ่ราชาเหรียญไพ่ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีนะคะแล้วก็เป็นไพ่สามเหรียญด้วยคือธุรกิจการค้าการขายค่อนข้างเกิดสภาพคล่องถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่าดวงการเงินนะคะไม่น่าที่จะกระทบมากคือนะคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของรายได้การเงินค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของการแบบต่อเติมบ้าน ต่อเติมร้านนะหรือมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านบ้างแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์รวมถึงบางคนอาจจะมีหนี้ก็คืออาจจะแบบกำลังผ่อนบ้านก็ได้นะคะหรือว่ากำลังแบบมีหนี้ให้ต้องจ่ายนะคะแต่ถือว่าเป็นหนี้ที่ส่งผลในด้านดีหรือบางคนกู้เงินมาลงทุนไงมันก็เป็นเรื่องของการแบบเป็นหนี้นะคะที่เกิดประโยชน์แหละหรือมันส่งผลดีกับเรื่องของรายได้นะฉะนั้นถือว่าการเงินเนี่ยนะคะยังไงก็เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์แน่นอนโดยเฉพาะนะคะตำแหน่งของบริวารตำแหน่งของลูกหลานหรือแม้ตำแหน่งของลูกค้า นะตำแหน่งของผู้ใหญ่นะก็ยังเข้ามาให้การนะสนับสนุนด้านการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของเพื่อนบ้างนะคะอันนี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรแล้วก็ถ้ามีปัญหาการเงินก็ยังแก้ไขไปได้ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะถือว่ามีดวงที่จะพัฒนานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ต่างคนต่างยุ่งนะกับเรื่องของการทำงานยุ่งกับเรื่องของการแบบหาหาเงินเนี่ยนะเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราสามารถกลับมานะใส่ใจกันมากขึ้นนะพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องของความรักนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าที่จะดีแล้วก็มีเรื่องของความหวานมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยคู่ไหนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ถามว่าจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมไพ่การกลับมาคืนดีปรากฏขึ้นแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะคืนดีกันได้แหละนะคะหรือทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะก็ค่อนข้างสดใสนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ปัญหาโรคเครียดนะคะพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะแล้วบางคนนี่ก็คืออาจจะมีปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็มีปัญหาช่วงล่างแต่เดือนนี้มองว่าปัญหาไม่มากเพราะว่าเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมอนะก็จะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีสิงห์ต้องไปตรวจสุขภาพอยู่แล้วนะคะก็คุณหมอจะเข้ามาดูแลแหละนะคะหรือทำให้สุขภาพร่างกายนะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีสิงห์วันอาทิตย์เป็นเดือนที่ดีอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับไปที่เก่าที่เดิมนะหรือการต่อยอดธุรกิจเก่าๆนะคะหรือธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็น่าที่จะไปได้ไกลเลยแหละนะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มลูกค้านะคะหรือคนที่เราคุ้นเคยเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะคะหรือเข้ามาเพิ่มช่องทางกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้นะคะหรือบางคนอยู่ในช่วงที่จะเดินทางไปต่างประเทศอันนี้มองว่าจะส่งผลดีส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะแล้วก็อาจจะพบรักทางไกลด้วยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจมีโอกาสที่จะเติบโตและก็ก้าวหน้าคือคนว่างงานให้ไปสมัครงานเลยจะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะแล้วก็ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การสนับสนุนหรือคนที่ทำการค้าเป็นของตัวเองนะคะธุรกิจการค้าการขายก็ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องอะนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะเป็นช่วงที่กำลังพูดคุยกันอยู่แต่มีโอกาสที่จะพบคนที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารอ่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างหนักกับเหนื่อยกับเรื่องของงานบ้างอาจจะต้องทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาต้องจัดการหลายอย่างนะคะแต่ถือว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานไปได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะเดือนนี้ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่ต้องรัดเข็มขัดนิดนึงส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธเด่นมากเดือนนี้ การทำงานจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ก้าวหน้านะคะ ได้อย่างรวดเร็วเลยนะ คือคนที่ทำงานประจำอะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลย หรือคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ รวมถึงนะคะ คนไหนที่กำลังจะเริ่มต้นลงทุนอะไร ก็ถือว่าหน้าที่จะส่งผลดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปอบรมงานไปฝึกฝน งานต่างๆ หรือหาประสบการณ์ด้วย หรือแม้แต่เรื่องของทักษะหรือความสามารถของตัวเองก็ค่อนข้างโดดเด่น หรือเป็นที่แบบ ถูกตาต้องใจผู้ใหญ่อะนะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะถูกเชื้อเชิญนะคะ ให้ไปเป็นวิทยากรในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนธุรกิจด้วยนะ หรือได้รับรางวัลน่ะนะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะคะ เกิดสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดค่อนข้างสดใสเลยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ มองว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานบ้าง คืออาจจะเป็นเดือนที่มีการฝึกฝนอบรมงานนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็ยังส่งผลดีนะ รวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะเปิดกิจการด้วยนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ คือบางคนยังเป็นหนี้หรือกำลังผ่อนบ้าน หรือกำลังทำร้าน หรือมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านนะคะ ฉะนั้นถือว่าการเงินยังมีค่าใช้จ่าย แต่เดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ยังสามารถฟื้นฟูด้านการเงินไปได้ แต่ยังต้อง ระวังกับเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการเงินนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยา อาจจะเป็นความรักที่มีปัญหากัน แต่เดือนนี้จะกลับมาช่วยเหลือกัน และก็รักกันมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะ ถือว่าเด่นกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ มีโอกาสที่จะก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน โดยเฉพาะการประสานงานกันหรือการร่วมงานกันต่างๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นเลย การเงินนี่รายได้ดีนะคะ รายได้มาจากงานหรือการลงทุนเกิดกำไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เพราะมีดวงที่ผู้ใหญ่จะเข้ามานะให้การสนับสนุนหรือเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการงานนะหรือให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลย ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนนะ หรือถ้ามีความคิดที่จะไปเรียนต่อนี่ก็ถือว่าจะเกิดโอกาสนะคะ การเงินนี่รายได้ดีราบรื่น เพราะว่าดวงเนี่ยมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นช่วงที่ต้องสร้างกุศลมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวนะคะ จะเข้ามานะประทานพรให้แล้วก็สมปรารถนาทุกเรื่องค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์เดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะขึ้นอิทธิพลของไพ่ถ้วย มันเป็นเรื่องเดิมเรื่องเก่าที่เราต้องจัดการ แต่มันเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีการเคลื่อนไหวไปสู่ในตำแหน่งที่แบบส่งผลดีหรือสูงมากขึ้น และไปสอดคล้องกับเรื่องของการงานและก็การเงินด้วย ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วยังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสมากๆนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จนะ แล้วก็เกิดความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพุธค่ะ วันศุกร์ วันจันทร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคาร และก็วันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาสนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีนะ หรือข่าวดีด้านงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน ไพ่แสงสุขบอกว่าระวังนะ จะมีคนนะคะ เข้ามานำความเดือดร้อนด้านการเงินให้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ เรื่องของการถูกปรับ การเสียค่าปรับต่างๆอ่ะ แล้วก็เรื่องของการถูกถูกจับนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เรื่องรถ เรื่องยานพาหนะนะคะ อันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย โดยฉะนั้นน่ะ เวลาเราจะเดินทางไปไหนนะ หรือไปติดต่ออะไร เราต้องเตรียมเอกสารไปให้พร้อมด้วย ใบขับขี่นะคะ แล้วก็เรื่องของนะ การต่อพรบต่างๆ นี่หมดอายุหรือเปล่า นี่ต้องดูให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะ ถ้ามีความคิดที่จะมีลูกเพิ่มมีได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการทรงตัวนะคะ แล้วก็มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็มีอาการปวด ท้ายทอยอ่ะ แล้วก็ปวดหลังนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ